ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมง 52 นาทีนะครับ เสือสิผูกขาเจ้า Hang Man นะครับ นกแม่ไข่ หน่วยหนึ่งแล้วนะครับนั่นดิ นกแม่ไข่หน่วยหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวออกไปต่อเอาครับถอดเสื้อขาออก <laughs> ขาออกทับนกแม่ก็ นะครับผม เอาตัวอื่นไปมันก็ บ่คักใจนะพี่น้องเนาะมันเล่นบ่ถือใจนะครับผมก็ Hang Man ไปคือเก่านะครับผมเอาไปพอบ่ลืมปลาครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวสิผูกขาเพิ่นครับผม มาเบิ่งนำกันเด้อ เอ้ย นี่ครับเห็นบ่ เอาแม่นไหม เอาเลย เอามา เอามา ครับ เอ้ยเอาเห็นกันปะ เอาพี่น้องนะเอา ขาแล้วก็ เข้ากล้องนะครับ เข้ากล้องไปเลย ไปครับ หลัก ที่ใส่ เบิ่งนะครับว่าเพิ่นสิเล่นให้บ่ ขันให้บ่ปูนะครับ ใส่หลักก่อนครับ นี่ นกปลาพี่เล่นสไตล์นี่นะครับผสมกับไปก็เอาเปิดไว้ เปิดประตูไว้พร้อมพุ่นนะ <laughs> ปิดประตูกัน หานกแมวติดลงมา เอาประตูกันครับ เอ๊ะ รอไปเบิ่งอยู่ป่าครับพี่น้องครับ โอเคครับผม ลงแล้วครับพี่น้องลงแล้ว เรียบร้อยครับ ไปเอาไปเบิ่งน้ำกันครับ เรียบร้อยครับอู้ แบกพุ่นเข้าป่าทวนมัน นะครับป้าแบกลูกทวงลูกลอยไปได้ครับ แข็งนกเลย มันถือกัน ไก่อันนั้นนะครับ มันถือไก่ ไก่ลักท้ายนะครับ เรียบร้อยครับเนี่ยมาจับกกอกเนี่ย โอ้ยบุบอยู่ Hang Man ครับผม โอ้ดินแห้งเถอะเนาะ นะครับฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ แต้มที่22นะครับของเจ้า Hang Man ครับพี่น้องครับ อย่าติงอย่าติง โอ้ โอ้สึกสองขา ครับจังสี ปนาภาพนะครับ ขึ้นอาจารย์นุ่มไผ่เขียวครับ ข้างหนึงถือเขาคอนะครับ ข้างหนึงถือเขานิ้วครับ เรียบร้อยครับผม เสียงกังครับ ได้การครับผม เสียงตามคลิปเดี๋ยว มีกล่องอยู่เนาะพี่น้องอยู่หันกันเลย ครับมันจะเหียกอยู่พุ่น เอาไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ เข้าผสมอยู่นะครับ ผสมนกแม่ เลี้ยงให้ครับผม เลี้ยงให้ครับ ก็ฝืดๆเนี่ย นะครับผม ฝืดๆเนี่ยจักหน่อย แต่ว่าก็ ได้เชลยครับ แม่นเอา แม่นเอา ไปลูกเอา นะครับผม โอ้ แม่นครับผม เข้าผสมอยู่นะครับ เขาผสมนกแม่นะครับผม มากะเรียนได้ครับผม ก็ตามเห็นเลยครับ ก็ฝืดๆเนี่ยนะครับผม อืดๆเนี่ยจักหน่อย แต่ว่าก็ พอได้เชลยครับ แม่นเอา แม่นเอา ลูกเอา นะครับ โอ้ แม่นนี่ แต่เก่าตีซะนะครับ ตี กำลังกลับมาแล้วครับ เอาแม่นเอา เอา เอา เอาแม่นเอา โอเคครับผม เอา จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับผม เอา โอเคครับ เดี๋ยวสิเจ็บขาพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ผูกขาโดนฝนหลาย เดี๋ยวสิเจ็บขาครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ หลักที่สองครับ นกบินลงมาใส่แล้ว ยังถืกแล้วครับ พาเบิ่งตากล้อง เอ้า มันถืกแล้วพี่น้อง เอ้า ถืกแล้วครับ โอเค แต้มที่สองครับผม เอ้า Hang Man ออกมามื้อนี้ จัดครับ แต้มที่สองมาแล้ว ค่ำๆ ครับนี่ แต้มแรก 4 โมง 20 กว่าๆ นะครับ แต้มที่สองนี่ เนี่ย เพิ่งเวลากัน 5 โมงเท่าไหร่ 5 โมง 7 นาทีครับ โอเค อ่ะ แม่นเอา โอ้ แต้มที่สองบ่เหี่ยงน้ำดากเขาเลย มันเป็นจั่งใดลูกพี่ ฮะ อาการเป็นจั่งใด เอาแม่นเอา บ่มีแล้วเด้อ อ๋อ ไปครับ เบิ่ง ลงมาแต่นี่เลยครับ นกลงมาแต่นี่ จัดครับ Hang Man อุ้ย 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 ตกใจงูพี่น้อง งูตายแล้ว โอ้ย เอา หมานครับ หมาน หมาน ใส่ เขาคอคือเก่านะครับผม เขาคอครับ เขาคอ เขาขาตุยพุ่นนะครับ เขาขาตุยครับ เขาขาเทิง หมานครับ หมาน หมาน เห็นปุ๊บตัวนี้หายนะครับ เห็นปุ๊บบินเข้าใส่เลย ปลาฟินกะหรี่อยู่หั่นนะครับ ตัวที่แรกบินลงมามันบ่สู้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้บินลงมามาหากินซื่อๆ ครับ ตัวนี้สงสัยเพิ่นสินอน นี่ครับ นะ หาแม่นเอา หาแม่นเอา เอาเลยบักหล่า เอา มันสิ อันนั้นให้บ่ มันเป็นลาก <laughs> นี่มันนำ แต้มที่สองนี่คือเป็นมิดๆ ครับ อาการเป็นจั่งใด <laughs> เอานกแม่โดนก็ว่าบ่ซ่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแม่นเอา เอา เอา เอาเร็ว เออ เออ เอา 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 เออ เออ เอาอยู่เว้ย เอา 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 เออ โอ้ เอาอยู่ เอาอยู่ นะครับ โอเคครับผม แต้มที่ 2 ครับ ระแวงแล้วกับปานนั้น <laughs> มันย่านครับ มันมีแหลวตัวหนึ่งมา มันบินไกลก่อนนกสิลงนะครับ ฮะ โอเคครับ หมานๆ ครับ แต้มที่ 2 มาแล้ว ค่ำๆ ครับนี่ นะ แต้มแรก 4 โมง 20 กว่าๆ นะครับ แต้มที่ 2 นี่ เดี๋ยวผมมาครับ 5 โมงเท่าไหร่ 5 โมง 7 นาทีครับ โอเค อ่ะ แม่เรา โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่ แต้มที่ 22 Hang Man จัดไปนะครับ นะ นกเสียงกลาง หมานๆ ครับ หมานๆ